เอาเลยครับ กลับมาแล้วนะฮะ กับ อี พี ที่สาม กับลูฟี่ต้องเปิดซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองนะฮะ โอเคมาเดี๋ยวผมมาอัปเดตอ่าล่าสุดให้ดูก่อนแล้วกันนะว่า ตอนนี้ถึงไหนแล้วนะ ก็คืออย่างตอนนี้ครับรถของลูกค้าน่าจะมีอยู่หลัก ยี่สิบ ได้แล้วอ่าอันนี้หลัก ยี่สิบ ได้แล้วนะ ก็คือเนี่ยตรงนี้ยาวเลยเนี่ยไปถึงตรงนี้เลย แล้วก็อ่าไอ้นี่เป็นรถให้ลูกค้าเนี่ยสามารถไปได้ไวมากขึ้นเนาะนะมีเนี่ยพนักงานทำความสะอาดถังขยะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็ซื้อพื้นที่เพิ่มนะบริเวณแถวนี้ผมซื้อเพิ่มเนาะไม่เพียงแค่นั้นอ่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาชมก่อน ก็คือในส่วนของตรงนี้ฮะจะเป็นรถเนาะส่วนรถเนี่ยผมซื้ออยู่สามคัน ก็คืออ่าอันนี้เห็นปะคนส่งของ นี่นี่มีรถบรรทุกแล้วนะ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้สามอันนะ แล้วก็มียามมีสองคนนะครับ อันนี้ผมพาทัวร์ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะไปบอกว่า <laughs> ผมพลาดอะไรบ้าง <laughs> เกรงพลาดเยอะมาก โอเค มาเปิดประตูเข้ามา อันนี้คือโรงเก็บของนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างอ่าเป็นโกดังเก็บของ อ่า เนี่ยคือโกดังครับเก็บของ นี่เนาะ แล้วเดี๋ยวผมทำกำแพงขึ้นมาเนาะ แต่ยังไม่ได้สร้างเพราะเงินไม่มี แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับ นี่เป็นไง เปิดซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งทีต้องมีรถขายสิวะ นี่มีถังขยะนะครับ เนี่ย แล้วก็เนี่ยรถมีพนักงานเนี่ยซื้อของ มันต้องมีเงินกู้ใช่ไหมไม่งั้นมันซื้อรถไม่ได้ก็เลยเนี่ยต้องจ้างมา อันนี้ขวดน้ำโค้กนะครับ ไว้ให้ลูกค้าแบบมานั่งชิวๆก่อนซื้อรถแล้วก็ซื้อน้ำกิน อ่า แนวแนวนี้ให้ซื้อเองได้เลย แล้วก็นี้แนวแบบจักรยานสเก็ตบอร์ดคือแนวเดียวกันเอาไว้ด้วยกันเนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะจัดขยายต่อแต่ยังไม่ได้ทำเพราะเงินไม่มีครับ แล้วก็ตอนนี้ปูพื้นเป็นคอนกรีตแล้วเรียบร้อย พนักงานพนักงานผมไม่เอาเป็นออโต้นะครับ เพราะว่าอันนี้คือจุดที่พลาด อ่ะ เริ่มแล้วนะ เนื่องจากว่าครับ อ่า ไอ้อันนี้ผมเอาเอาเอาให้ดูก่อน อ่า ตรงนี้เห็นไหมเอ่ยว่ามันมีช็อกโกแลต แล้วก็มีเนี่ยเงิน มันมันใช่เงินหรือเปล่าผมไม่รู้นะ มันคือการแลกเงินเหรอ เอาเอาว่ามันเป็นช็อกโกแลตหรืออะไรพวกนี้แล้วกัน โดยที่ไอ้ตรงเนี้ยจุดบริการลูกค้า เนี่ยถ้าไอออโต้อะมันจะไม่สามารถเรียกว่าทุกอย่างอ่ะมันต้องผ่านแคชเชียร์ อ่ะเอาว่าไอ้ของที่ขายในเกมอ่ะทุกอย่างผ่านแคชเชียร์เว้ย แล้วทีเนี้ยพอมันซื้อรถอ่ะมันก็ทำไม่ได้ ตรงเนี้ยไม่ได้ ผมเลยอ้าวเหรอ ผมเพิ่งมารู้ อ้าวงั้นก็ต้องสร้างแต่อันนี้สิ ถูกครับ ราคาถูกกว่าด้วย ไม่เพียงแค่นั้นยังสามารถวางของขายได้อีกด้วย พอเป็นอย่างนั้นมันก็เลยจะประหยัด อืม ประหยัดไปเลย อ่ะขั้นต่ำก็ห้าร้อยไหม ประหยัดไปแล้วก็ในส่วนนี้มันจะขายของได้ด้วย เนี่ยคือจุดที่พลาดคือแคชเชียร์ เป็นไปได้ใช้แคชเชียร์ดีกว่า โดยที่แบบจริงๆอ่ะสี่อันอ่ะยังเยอะ เยอะเกิน เอา เอาตรงๆพนักงานสี่ตัวเนี่ย ถ้าถามผมนะ เยอะเกิน แต่ก็เอามาเหอะ ไม่เป็นไรก็มัน มัน <laughs> คือมันตรงนี้พอดีอ่ะ แค่นั้นเลย มันเลยแบบดูสวยๆดีเนาะ โอเค ที่พลาดต่อไป ที่พลาดต่อไป เดี๋ยว เดี๋ยวผมมาต่อละ คือในส่วนของ อ่า ตรงนี้ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้จัดอย่างนี้หรอก มันเป็นกล้องวงจรปิดใช่ป่ะ ไอ้กล้องวงจรปิดเนี่ย คือผมเพิ่งมารู้ว่าการสร้าง อ่ะ ผมบอกวิธีสร้างก่อน สร้างยังไงใช่ไหม มาที่กำแพง เอ้ยพูดผิดพื้น แล้วก็มาที่ตรงนี้ อ่า นี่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 คอนกรีต แล้วมาที่ตรงนี้นะ ชั้นสอง บึ๊บ และสร้าง พอสร้างเสร็จแล้วอ่ะ มัน มันเรียกว่าจะเป็นเพดานของชั้นหนึ่งกับชั้นสองไง พอเป็นเพดานอ่ะ จะสามารถเอากล้องอ่ะมาวางได้ เอาล่ะ ทีนี้จุดที่ผมพลาดคืออะไรใช่ไหม จุดที่ผมพลาดเลยก็คือว่าผมเอาแต่กล้องวางเว้ย แล้วทีเนี้ยไอ้กล้องอ่ะมันควบคุมแค่บริเวณเท่านั้น อ่า นี่เดี๋ยวเอา เอาให้ดูก่อน บริเวณก็คือ อ่า นี่ คือมันจะได้แค่บริเวณเพื่อนๆเห็นไหม แค่บริเวณเท่านั้นเลย แล้วมันไม่พออันเดียวอ่ะ ก่อนหน้านี้ผมเป็นอย่างนี้เว้ย แล้วผมเล่นเล่นเล่นไปสักพัก พอสักพัก เฮ้ย ทำไมโจรแม่งยังมีอยู่เลยวะ เนี่ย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  พอ พอมีโจร เอ้า สรุปมึงใช้ได้จริงป่าวะเนี่ย อ่า พอ พอมันงั้นก็เลย อ๋อ มันไม่พอ ถ้าทำจริงๆอ่ะ มันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย เพื่อที่ว่ามันจะได้จับได้ แล้วกว่ายามมันจะวิ่งมาถึงอะมันนาน เออ มันเลยต้อง อ๋อเหรอ จริงๆกล้องอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ด้วยนะ ต้องใช้กล้องอย่างนี้ อันเนี้ยดีสุด เพราะว่ามันครอบคลุมบริเวณ จริงๆต้องมันกล้องอย่างนี้ ก็คือสามจุดเลย อ่ะ ถ้างั้นบอกเสร็จก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูเลยก็แล้วกันนะ เพราะว่าจะเปลี่ยนอยู่แล้ว ก็เลยเนี่ย อ่ะ ทำคลิปนี้มาให้ดู ปุ๊บ เนี่ยคือจุดที่พลาดเรื่อง เรื่องกล้องนะ ปุ๊บ อ่ะ โอเค หลังจากนั้นก็เริ่มเปลี่ยน แต่อันเนี้ยมันมีสองแบบใช่ไหม นี่ ไอเนี้ยแพง หกพัน คือไม่ต้องขนาดไหนก็ได้ <laughs> คือมันได้แค่ความสวย <laughs> อันนี้สอง คือ คือแค่สวยเลยอะ ที่ผม ผมเข้าใจนะ อย่างอื่นมันไม่มีเลย โอเค หลังจากนั้นครับ คุณก็ติดแค่ด้านเดียวก็พอ แล้วก็อย่าลืมนะ ต้องมีไอเนี้ยด้านนอกด้วย เนี่ย ด้านนอกหรือด้านในก็ได้ เนี่ย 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 อันนี้ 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 นี่ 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 อันนี้เลย อันนี้เลย ต้องมีทั้งด้านนอก เอ้ย มีด้านนอกหรือด้านในก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อว่าเป็นการดักก่อน แต่อันเนี้ยมันจะดักได้ตอนที่โจรอ่ะ มันขโมยของไปแล้ว แปลว่าอันเนี้ยเราจะต้องไว้ที่ประตูเท่านั้นนะ คือไม่ใช่ว่า อันเนี้ยคุณเอาไปไว้แบบกลางห้องนี้ก็ไม่เกี่ยวนะ ถ้ามันขโมยตรงนี้ แล้วมันไม่เดินผ่าน มันก็จะไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ผมเริ่มบอกจุดที่ผมพลาดแล้วนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมขอติดกล้องให้เรียบร้อยก่อน อ่า เล่น รู้สึกว่าเล่นเป็นกว่าตอนแรกนะ <laughs> ตอนแรกนี่ก็อะไรแบบโง่ๆแบบโง่เลยอะ โอเค อันดับต่อไปครับ สิ่งที่ผมจะทำต่อเนาะ สิ่งที่ผมทำต่อ คือว่าเดี๋ยวผมอะจะลองเงินหน่อยใช่ไหม พอหลังจากนั้นอะ เดี๋ยวผมจะเอา เอ่อ บันไดเลื่อนมาติดตรงนี้ นี่ ด้านหนึ่ง นี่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  จะเอาไว้ลัก ลักษณะประมาณนี้ เนี่ยที่ผมจะเอาไว้สองอัน หนึ่ง สอง ไม่เพียงแค่นั้น ลิฟต์ด้วย เดี๋ยวจะเอาลิฟต์มาติดไว้ที่ตรงนี้ คือผมจะทำเป็นสองชั้น แต่ว่าตอนนี้รอเงินอยู่ รอเงินอยู่ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้แค่บอกไว้นะ มา อันดับต่อไปเดี๋ยวผมจะบอกจุดที่ผมพลาดต่อ คือตอนแรกอะภาพมันไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอก อันนี้ผมจัดแล้วนะ นี่อันนี้คือจัดแล้วนะ ภาพเป็นยังไงใช่ป่ะ ก็คือสิ่งที่พลาดเลยเนี่ย ไอตอนแรกอะตอนที่เราเข้ามาใหม่ๆอะมันจะมีบ้านพวกเนี้ย แนะนำให้ขายทิ้งให้หมดก่อน แล้วก็เอา เอ่อ เรียกว่านะ เอาเงินส่วนนั้นอะมาสร้างไอ้พวกเนี้ย ให้เยอะที่สุดชั้นวางของอะพอเราได้ชั้นวางของเสร็จปุ๊บก็เอาของใส่ใส่ใส่เนี่ยแหละคือที่พลาดละ พอ เราดูที่หน้ารายการก่อน ถ้าเราคลิกที่เสื้อผ้าเว้ย เห็นไหมว่าเสื้อผ้ามีสี่อย่าง เอา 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 เอาใหม่นะ เสื้อผ้ามีสี่อย่างดังนั้นน่ะ ดีที่สุดคือควรที่จะเปิดร้านนะ เช่นอย่างรองเท้าหรือหมวก อันนี้ดี เพราะว่าอะไรใช่ป่ะ เช่นเสื้อครับ ถ้าเขาเอาตัวแรกอ่ะ ตัวที่สองอ่ะ อ่า เรียก เรียกว่าไงนะ ตัวที่สองเรายังไม่ได้ใส่ เพราะเงินเรามีไม่พอถูกป่ะ แต่เขาจะไม่ ไอ ไอลูกค้าที่มาเนี่ย คือมันจะไม่ได้สน คือเช่นมันจะเอารายการหนึ่งกับสาม แต่เราดันติดแค่หนึ่ง งั้นแปลว่าคนลูกค้าตัวนั้นน่ะ มันก็จะซื้อของได้ไม่ครบตามที่มันต้องการ ถูกป่ะ เออ แต่มันจะต่างกัน แต่ถ้าอันเนี้ยรองเท้าคือรองเท้าจบ มัน มัน มันจะไม่มีรองเท้าสีน้ำเงิน สีแดง สีดำ มันจะไม่มี มันต่างกันที่ตรงนี้เวลาซื้อมันจะซื้อได้ครบ เออ หมวกด้วย หมวกก็มีแค่อันเดียว ก็จบ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ดังนั้นน่ะ อย่างลูกอมอันเนี้ยก็ใช่ คือควรซื้ออย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย ควร ควรมากๆด้วย อาหารว่าง อ่ะ สองอันก็ ก็ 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 ถือ ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่ามัน มันยังน้อยอยู่ อ่า แต่ว่าอย่างซุปเดี๋ยวอันเนี้ยไม่แล้ว แต่ตอนแรกผมเปิดด้วยซุป เออ เนี่ยผมพลาดนะ ไม่เพียงแค่นั้น อ่ะ ของเล่นอย่างเงี้ย เฮ้ย กำไรมันดีนะ สามอย่าง เอ้ย อันเนี้ยโอเค คล้ายๆกับวาเลนไทน์เลย แต่เงินไม่พอไหม ตอนแรกอ่ะ อันนี้ผมบอกจุดที่พลาดนะ ต่อมาคือ เอ่อ โซดา กับเป๊ปซี่อะแหละ ติดไว้เลย โซดานี่คือติดไว้เลย สำคัญมาก แล้วก็ได้มาเสร็จเป็นอันแรกเลยบางที่ต้องทำอ่ะ เพราะมันอันเดียวไง ต่อไปเนยถั่ว คือเอาแบบพยายามอย่าเกินสอง สองอันน่ะ มาก่อน พยายาม พยายามนะ เนี่ย เห็นป่ะ สาม สาม สอง เนี่ย สอง อย่างเงี้ยก็ได้ ก็เอามาก่อนก็ได้ เพราะอย่างทีวีผมเองก็มี มีช่วงหนึ่งที่ผมแบบใส่แบบจัด จัดเต็มอะนะ จัดเต็มแบบทุกอย่าง <laughs> คือใส่ครบเลย แต่นี่ผมลบไปแล้วนะ เพราะก่อนหน้านี้มันมีเนี่ย ตรงเนี้ยไล่มานี่เลย ยาวยันนู่นเลย แต่ผมลบออกไปแล้วนะ โอเค แล้วก็เนี่ยทีวีเนี่ยอยู่นี่อยู่เลยเนี่ย เห็นไหม ยังมีอยู่เลย ซึ่งไอ้พวกเนี้ยควรเอามาทีหลัง ไม่ใช่เอามาก่อน แต่ผมไม่รู้ไง จริงๆอ่ะ ไอ้เงินอ่ะ ส่วนหนึ่งอ่ะ เราเอาไปทำอ่ะ คือลดมากกว่า เนี่ยคือที่จำเป็น คือลดเว้ย เออ ยิ่ง ยิ่งคนมาเยอะ ของยิ่งซื้อเยอะ ที่เหลือเนี่ยมีไม่ครบ คือมีครบตาม เรียกว่าอะไรนะ ตามหมวด อ่า มีครบตามหมวด เช่นอย่างผักอย่างเงี้ย อู้ เยอะเกิน ผมแม่งก็บ้า เอาผักก่อนเลย เนี่ย เห็นไหม นี่คือทำแต่แรกนะ ไอโซนเนี้ยคือทำ ทำแต่แรกเลย เพราะตอนแรกผมมีโซนกลางเว้ย โซนกลางเสร็จปั๊บไปข้างหลัง ไปข้างหลังเสร็จมาด้านข้าง ไอ ไอโซนนู้นน่ะทีหลัง แต่ผมเริ่มลบไปแล้วเห็นปะ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้อง ต้องมาแก้ เนี่ย เดี๋ยวต้องแก้ แต่ว่ารอ รอเงินอยู่นะ ต่อไปสิ่งที่ต้องทำต่อเว้ย หลัง หลังจากที่เราทำลานจอดรถเยอะๆแล้วนะ ทำอันนี้ก่อนเลย ตะกร้ากับอันเนี้ยจำเป็นมาก เพราะว่าลูกค้าหนึ่งคนอ่ะ มันซื้อได้แค่ สามสี่ อย่าง ไอ้พวกของ ไอ้พวกของเล็กๆทั้งหลายอ่ะ อ่า เราดูที่ตรงนี้ก็ได้ คุณเห็นหน่วยไหม สองหน่วย สามหน่วย สี่หน่วยเนี่ย มันสามารถใช้ได้ แล้วถ้าคุณใช้เป็นตะกร้า มันจะเพิ่มได้อันนี้ สี่อัน ห้าอันเว้ย แต่ว่าถ้าคุณเป็นรถเข็นอ่ะ แม่งได้เป็นสิบ ดังนั้นเนี่ย รถเข็นโคตรสำคัญเลย สำคัญมาก ส่วนไอ้รถเนี้ยผมจัดไว้สวยๆ ไม่มีอะไร ไอ้รถอันนี้นะ แค่ตั้งไว้สวยๆเท่านั้น อ่า เผื่อให้ลูกค้าแบบมันไกลไง แล้วก็เดินไปง่ายๆ แค่นั้นเอง อ่า อันนี้จบนะ จบนะ แล้วก็ในส่วนต่อไปที่พลาดต่อนั้นก็คืออะไรใช่ไหม รถ อ่า บอกเลย คือผมแบบ เฮ้ย อยากเป็นโชว์รูมรถได้ให้มันแบบสวยๆได้ไหม นี่คือมีรถครบทุกคันเลยนะ จริงๆจะเป็นแต่โชว์รูมรถเลยก็ได้นะ โดยที่ลบพวกนี้ออกให้หมด แล้วเอาของขายเนี่ยไปไว้ที่ชั้นบน จริงๆก็ทำได้เหมือนกัน ก็คือแบบเป็นรถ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 ยาวเลย แต่ถามว่ารถอะกำไรดีเหรอ ไม่ดี กำไรโคตรต่ำเลย เนี่ย ดูดิ พันห้า <laughs> กำไรน้อยจัด ดูดิ เอ้ย พัน อยู่ สองพัน เออ กำไรแค่ สองพัน เองนะ กำไรต่ำมากเลยนะ แล้วกูเล่นเพื่ออะไรวะ <laughs> อย่างเครื่องประดับอย่างเงี้ยก็ไม่ควรไหม เอ้ย อย่างปลาเนี่ยโอเค ปลาเนี่ยกำไรดี ปลาเนี่ยทำเลยแล้วมีแค่อันเดียว เฮ้ย ปลาได้ อาหารสัตว์อย่างเงี้ย โอ โอเค เนาะ แล้วก่อนหน้านี้ผมก็ไปพลาดอีก ผมไม่รู้ว่าแม่ง แม่งล็อกพาร์ทเว้ย ผมเอา ผมเอาลูกกระสุนปืนมาขาย ก็ว่าทำไมแม่งไม่มาเติมสักทีวะ อันเนี้ยก็ว่าอะไรกัน โอเค อย่างจักรยานอันเนี้ยก็ ก็เหมือนกัน แต่ผมหลังๆเงินมันเริ่มเยอะไง เลยเริ่มวางแบบสวยๆละ เลยไม่ได้คิดอะไรมากละ โอเค อันดับต่อไปที่ผมพลาดต่อนะ อ่า ต้องพาไปที่โชว์รูมรถ โชว์รูมรถ โชว์รูมรถ ผมขอรีตายเกิดแล้วกันนะ เพราะจริงๆอ่ะ ตอนแรกผมซื้อรถไม่เป็น เออ พอซื้อไม่เป็นเลยหาวิธีเว้ย แล้วสุดท้ายเนี่ย ถ้ารีตายเกิดหนึ่งที มันจะไปเกิดที่โชว์รูมรถพอดี เห็นไหม แล้วถ้าเวลาเราดูบ้านของเราทำไง อันนี้คือจุดที่พลาดต่อเลยนะ นี่ เห็นปะ คือมันจะมีเงินขึ้นหรืออะไรตรงเนี้ย ถ้า ถ้ามีก็คือบ้านเราอยู่ที่โซนนั้น แค่นั้นเอง เมื่อกี้เห็นแล้วนะ อยู่โซนตรงนั้นนะ โอเคจบ เอาละทีนี้ในการซื้อรถครับ อันนี้คือจุดที่พลาด เพราะตอนแรกอ่ะ ผมยังเลือกคนขับไม่ ไม่ คือไม่เป็นเลยอ่ะ แล้วทีนี้ถ้าเรามาที่คนขับเว้ย เราสามารถกดที่ตรงนี้ แล้วก็ให้มันเลือกรถได้ ถ้าเรามีรถเพิ่มใช่ไหม แค่นั้นก็คือจบ เอาละอันดับต่อไปที่มันจะต้องมีเพิ่มคือตรงนี้ละ อ่า กดที่คุยพนักงานนะ เดินเข้าไป เห็นป่ะ มีรถให้ซื้อ แล้วทีนี้คุณดูที่กำลังรอการผลิตสินค้า นี่นี่นี่กำลังการการผลิตนะ คือการที่บรรทุกของได้ เนี่ยเงินขึ้นอยู่ตรงนู้นเห็นป่ะ ดูที่ต้นไม้สีเขียวนี่เห็นป่ะ บ้านเราอยู่ที่ตรงนั้นนะ โอเคจบ เอ่อ รถเนี่ยเห็นป่ะ หกร้อย เก้าร้อย พันสอง นี่รถที่ผมซื้อ สองพันห้าร้อย ต่อ ผมซื้อแล้วนะ เนี่ย เนี่ย คันเนี้ยซื้อจบเลย จบเลยทีเดียว เอาละทีเนี้ยที่เราจะต้องดูเพิ่มเว้ย ก็คือในส่วนของรายการสินค้า อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอออกก่อน อันนี้ผมบอกจุดที่พลาดอ่ะ เอ่อ รายการสินค้า คุณเห็นไหมครับว่า แท่น แท่น แท่นกำลังโหลด หนึ่งร้อยหกสิบ แอล ลิตร ลิตร เห็นไหม เท่านี้มัน มันเพียงพอแล้ว ดังนั้นเนี่ย แปลว่าคุณไม่ต้องเอารถที่ ที่มันเกินกับคลังที่เก็บของ แต่ว่าทีเนี้ยมันมีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย คือมาที่คนงานเว้ย แล้วมาที่ เอ่อ คนเติมสต็อก มันจะขึ้นอยู่กับตรงนี้ด้วย หากคุณไปสุด คุณดูเงินผมนะ รอดูเงินนะ เดี๋ยวจะลดโดยทันที เพราะเรียกว่ามันเป็นการสต็อกของให้เร็วมากยิ่งขึ้น คือคูณอ่ะ คูณเข้าไป เพื่อที่ว่าคนมาเติมอ่ะจะได้มีเติมได้อยู่ตลอดเวลา ถ้าคูณเงี้ยเดี๋ยวเงินมันจะหดได้ได้ไวมาก พอเป็นอย่างเงี้ยรถคุณอ่ะก็ต้องใช้เยอะขึ้นด้วย ชัดเจนป่ะ รถคุณจะต้องใช้เยอะขึ้นโดยทันที แล้วผมอ่ะดันไปกดตรงนี้ แล้วรถมันไม่พอ สุดท้ายพอผมมากดหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ้า รถที่มีแม่งพอแล้วนี่หว่า เนี่ยคือจุดที่พลาดอีกแล้ว แล้วก็ในส่วนของรถอ่ะพยายามกัดฟัน กัดฟันนิดนึง คือไม่ไม่ต้องมาซื้อรถพวกนี้ก็ได้ คือคุณจะเอาหมื่นหมื่นหนึ่งก่อนก็ได้ พอหมื่นหนึ่งสองคันสามคันก็ได้นะ มันก็ประหยัดนะ อันนี้อันนี้ได้นะสองคันสามคันได้ แต่จริงๆอะคนคันหนึ่งแล้วก็มาสามหมื่นเลย ทีเดียวเลย เมื่อวานผมนั่งรออยู่สองชั่วโมงมั้ง ได้สามหมื่นทีเดียวจบเลย เนี่ยคันเดียวแม่งจบเลย แต่มันมีมากกว่านั้น อันนี้ไม่เอานะห้าหมื่นไม่เอานะ เนี่ยหกหมื่นน่าสนปะล่ะ เห็นป่ะบรรทุกได้เยอะเลย อันนี้จบเลย จบเลย แต่มันก็มีอีก เอ่ออันนี้ไม่เอานะ อันนี้ไม่เอา อันไหนวะ ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ไม่มาขับเล่น อันนี้ไม่ใช่ นี่สี่หมื่นไปเลยไหมเฮ้ยสี่พันไปเลยไหมห้าแสนนะ <laughs> แต่ว่าต้องมีลานลานจอดให้มัน ถ้ามีในข้อดีมันก็มี คืออันเดียวจบไปเลย และรวดเร็วด้วย เร็วแบบเร็วมากๆด้วย ขับไปจอดรับกลับมาเลยและ เป็นไงล่ะ เอาสุดเลยไหมล่ะแปดหมื่นห้าอันนี้จบเลย อันเดียวพอ อันเดียวจบ จบทั้งเกมเลย ผมผมว่านะ หรือ หรือว่าจะเอาเฮลิคอปเตอร์สองอันก็ได้ อันนี้ก็เลือกเอา เฮลิคอปเตอร์ข้อดีคือมันเร็วเนาะ อันนี้ก็บอกไว้แล้วกันนะสำหรับรถนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะพอกลับไปเห็นปะเงินขึ้นอยู่ เราก็วิ่งไปตามที่เงินขึ้นเลย นี่ตามนี้เลย อันนี้น่าจะบอกจุดที่พลาดครบแล้วนะ น่าจะครบแล้ว โอเค อันดับต่อไปสิ่งที่ผมจะทำต่อคืออะไรใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวจะอธิบายเลยเดี๋ยวมาอัปเดตอีกหนึ่งทีเนาะ เพราะเกมมันใช้เวลาในการเล่นเนาะ เนี่ยนึกถึงบ้านตัวเองตอนไอ้นี่เลยอ่ะ <laughs> บ้านเราก็เป็นอย่างเงี้ย คือถ้าเริ่มใหม่นะผมบอกนะ เริ่มใหม่นี่นี่คือกูขายหมดเลยนะ ไม่เอาไว้สักอย่าง แม่งเอาไว้ทำไมก็ไม่รู้ โอเคมาเริ่มก่อน เดี๋ยวสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยโกดังอะเสร็จละ โกดังผมเสร็จละ เดี๋ยวผมจะตีให้มันเป็นที่ๆไปแล้วกันนะครับ อันเนี้ยโกดังเรียบร้อยละ อันนี้เป็นกระจกเนาะ ก็วงจรปิดก็ติดเรียบร้อย ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวจัดระเบียบ ข้างล่างเดี๋ยวจัดระเบียบใหม่เนาะ เพื่อให้ให้มันเป็นแบบ แต่ตอนนี้ตัดสินใจอยู่ว่าเฮ้ย เอารถหมดเลยดีไหม อ่า ส่วนของซื้อของขายเนี่ย ให้ไปซื้อที่ชั้นบนแทน แต่ว่าชั้นบนอ่ะ มันอาจจะไม่พอไหม ชั้นเดียว เพราะว่ามันมีของหลายอย่างเกิน ส่วนตัวที่อยากอยากจะต้องการนะ อยากจะต้องการจริงคือเอาให้มันครบทุกเรื่องอ่ะ งงอ่ะ คือครบครบทุกหมวดอ่ะ เราแยกเป็นโซน เนี่ย นี่ อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจไว้อะนะ คือของเล่นก็โซนของเล่น เสื้อผ้าก็เสื้อผ้า ไอ้นะ อิเล็กทรอนิกส์ก็อิเล็กทรอนิกส์ยาวๆ อย่างเงี้ยนะ อิเล็กทรอนิกส์ก็คือใช้ในครัวไฟฟ้าขนาดเล็กในกระดาษ มันอยู่โซนเดียวกันหมดเลย เนี่ย ก็เลยต้องการที่จะเอามาให้ครบ อ่า ถือว่ามาอัปเดตให้ดูล่าสุดด้วย แล้วก็บอกสิ่งที่พลาดด้วย แล้วถามว่าสิ่งที่พลาดจะจบเท่านี้ไหม ก็ก็ก็คงจะไม่นะ <laughs> ตอบก่อนก็ก็คงจะไม่นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเป็นยังไงต่อเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกหนึ่งทีก็แล้วกันนะเอาละตอนนี้ก็เรียกว่าบอกสิ่งที่พลาดนะสำหรับในคลิปนี้จากที่ได้เล่นมานะว่าเป็นอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวรถบรรทุกก็ต้องซื้ออีกนะก็น่าจะปล่อยทิ้งกันยาวๆสำหรับในวันนี้แล้วกันนะอ่ะโอเคงั้นก็ขอตัวก่อนละบ๊ายบาย